ในขณะเดียวกันครับก็ยังมีอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่คนในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กเขารวมตัวกันครับ ชื่อโครงการว่าถึงพี่อยู่ไกลยังห่วงใยน้อง เพื่อที่จะนำกำลังใจไปมอบให้กับเด็กๆ ที่อยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ติดตามกิจกรรมนี้จากคุณฐานุตรางาผักแว่นครับ
กลุ่มจิตอาสาในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กจากหลากหลายที่มา ต่างช่วยกันตระเตรียมคัดแยกสิ่งของต่างๆ อย่างอุปกรณ์การเรียน ตุ๊กตา ของเล่นเด็ก ขนม และอุปกรณ์กีฬา ที่ส่งเข้ามาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนำไปมอบให้กับน้องๆ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ทันวันเด็กที่ใกล้จะมาถึงนี้ กล่องพัสดุจำนวนมากด้านหลังนะคะ รวมถึงสิ่งของจำนวนมากที่เห็นอยู่นี้ค่ะ เป็นสิ่งของที่ได้รับการบริจาคมาจากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งพัสดุทางไปรษณีย์รวมถึงมีผู้ใจบุญนั้นนำมาบริจาคที่นี่ด้วยตนเองค่ะ ซึ่งน้องๆจิตอาสานะคะ ก็จะช่วยกันคัดแยก แล้วก็บรรจุสิ่งของต่างๆ นั้น ลงเป็นแพ็คแบบนี้ค่ะ เพื่อไปมอบให้กับน้องๆที่ภาคใต้ต่อไปค่ะ ภายในถุงแต่ละชุดจะบรรจุอุปกรณ์การเรียนที่เด็กๆ สามารถใช้ประโยชน์ได้ทันที อย่างสมุดบันทึก ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด และสีไม้ นอกจากนี้ยังเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน จัดเตรียมส่งมอบให้กับทหารในภาคใต้ด้วย น้องๆจิตอาสาบอกว่าแม้จะไม่สามารถเดินทางไปมอบของขวัญให้กับเด็กๆ ถึงภาคใต้ได้ แต่อย่างน้อยน้ำใจจากทุกคนที่ส่งผ่านกิจกรรมในครั้งนี้ ก็เชื่อว่าจะสามารถสร้างกำลังใจ สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆได้
ก็รู้สึกว่าความขาดแคลนมันเป็นยังไงเราก็รู้สึกว่าอยากจะส่งแบบตอนเด็กๆเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้น้องๆมีอย่างนั้นบ้าง
ก็อยากเห็นรอยยิ้มของน้องๆครับ แล้วก็อยากเห็นภาคใต้เป็นภาพที่สงบครับ พี่น้องทุกคนรักกันครับ เด็กๆก็จะมีความสุขครับ
เรื่องราวของโครงการถึงพี่อยู่ไกลยังห่วงใยน้อง ถูกเผยแพร่ผ่านโลกออนไลน์ ผ่านแฟนเพจ Facebook ในชื่อนาราพีซภายใต้แนวคิดในการพัฒนาความสัมพันธ์ กับกลุ่มเครือข่ายจิตอาสาภาคประชาชน ในการออกมาทำกิจกรรมเพื่อสังคม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับกลุ่มเยาวชน
สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้ทำจิตอาสาหรือยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มไหนเนี่ย ก็ได้เห็นตัวอย่างเห็นช่องทางว่าเอ้ยเราในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ที่มันมากกว่าแค่เข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็กดไลค์ใน Facebook
อย่างไรก็ตามกำลังใจจากคนไทยในทุกพื้นที่ที่ส่งถึงพี่น้องประชาชนภาคใต้ ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พวกเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติสุขต่อไปได้ ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพ ฐานุตรางาผักแว่นรายงาน
เดี๋ยวนี้บางทีแค่กดไลค์ใน Facebook ครับไม่เพียงพอกับการแสดงออกถึงน้ำใจของคนนะครับว่าจะต้องออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้คนที่เขามีโอกาสน้อยกว่ามีความสุขมากขึ้นนะครับ